ปัญหาของ Food Waste อะค่ะ จะเกิดเป็นก๊าซมีเทนขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวก๊าซมีเทนคงไม่มีใครเห็น แต่สิ่งที่เราจะได้รับผลกระทบก็คือโลกร้อนขึ้น เราทุกคนต้องเห็นปัญหาร่วมกันก่อน ว่าปัญหาเราเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในทั่วทุกภูมิภาคเลยของโลก
ไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น
ประเทศไทยของเราเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นครัวของโลกนะครับ ซึ่งนอกจากที่อาหารไทยเนี่ยจะเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาในระดับโลกแล้วนะครับ ในประเทศไทยเราเองนี่ก็ถือว่ามีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหารที่มีความหลากหลายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารหรือร้านค้าต่างๆนะครับ ซึ่งร้านค้าเหล่านี้หรือร้านอาหารเหล่านี้เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยหรือในแต่ละช่วงเทศกาลก็จะมีสินค้าที่เหลือจากการขายเหลือจากการบริโภคนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสินค้าที่เหลือๆนี่แหละก็จะถูกทิ้งไปกลายเป็นขยะ แล้วก็ถูกนำไปฝังกลบนะครับ แต่วันนี้บุรินทร์เจอนี่เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งโครงการที่มีชื่อว่า เอส โอ เอส ประเทศไทยนะครับ เขาได้มีการบริหารจัดการในเรื่องของอาหารที่เหลือจากการบริโภคนะครับ เพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับผู้ที่ต้องการนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงมาติดตามกันในบุรินทร์เจอนี่ครับ ประเทศไทยของเรานะครับยังไม่ได้มีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นทางการในเรื่องของขยะที่มาจากอาหารนะครับ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับทางกรมควบคุมมลพิษเองเนี่ยก็ได้มีการสำรวจนะครับสถิติขยะที่เป็นขยะอินทรีย์ทั่วประเทศที่จัดเก็บโดยเทศบาลนะครับไม่รวมถึงบริษัทที่รับจัดเก็บในรูปแบบของเอกชนนะครับ ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นนะครับมีปริมาณขยะที่เป็นขยะอินทรีย์มากถึง สิบเจ็ดจุดห้าหก ล้านตันเลยทีเดียว ถ้าจะคิดเป็นปริมาณต่อคนที่ทิ้งขยะอินทรีย์ในปีนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่า หนึ่ง คนเนี่ยเราทิ้งไปถึง สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมต่อคนต่อปีเลยทีเดียว ถือว่าเป็นสัดส่วนปริมาณมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของขยะภาพรวมทั้งหมดของประเทศครับ
เอส โอ เอส นะคะ ชื่อเต็มก็คือ Scholar of Sustenance ค่ะ
ครับ
Scholar of Sustenance คือเปิดที่กรุงเทพปี สองพันสิบหก ค่ะ เราทำโครงการรักอาหารก็คือเราเป็นทำ Food Rescue อะค่ะ เราช่วยชีวิตอาหารที่แทนที่จะกลายไปเป็นขยะอาหาร
ครับ
แต่นำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากกว่าค่ะ อย่างเช่นในโรงแรมเราก็จะรับจากไลน์บุฟเฟ่นะคะ หรือห้องจัดเลี้ยงที่เวลาจัดเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอย่างเช่นลูกค้าจองไว้ สองพัน แต่มาแค่ หนึ่งพันแต่โรงแรมก็ต้องทำ
ครับ
สองพัน เพราะว่าลูกค้าซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกครับ อืม
นะคะ อย่างซูเปอร์มาร์เก็ตก็เหมือนกัน พอหลังจากปิดร้านติดไลน์แล้วค่ะ เคลียร์ของออกมา ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตกับโรงแรมเนี่ยค่ะก็จะคัดแยกอาหารเราเนี่ยให้ตรงตามกับ condition ของ เอส โอ เอส ที่ เอส โอ เอสจะรับได้นะคะ
ครับ
แล้วก็แล้ววันรุ่งขึ้น เอส โอ เอส ก็ส่งรถตู้เย็นเข้าไปรับ ทุกอย่างก็คือ
อ๋อ
จะอยู่ในอยู่ในรถตู้เย็นที่ควบคุมอุณหภูมิทั้งหมดเลยนะคะเพื่อยืดอายุของอาหารเหล่านั้น
อืม
พอพนักงานขับรถเราเข้าไปรับใช่ไหมคะ สมมุติว่า รถคันนี้ต้องรับสิบที่ในวันนี้หรือยี่สิบที่ก็แล้วแต่พอรับครบทุกจุดแล้วพอจบวันเขาก็จะนำไปส่งให้กับสถานสงเคราะห์นำไปส่งให้กับชุมชนที่จัดถูกจัดตารางเอาไว้วันนั้นอย่างรถของเราออกรับอาหารเจ็ดวันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยนะคะก็ผู้รับบางบางบางจุดก็จะได้อาทิตย์ละสองวันบ้างถ้าเกิดว่ามีจำนวนเยอะหน่อยก็จะได้อาทิตย์ละสามวันแต่สลับเว้นวันกันไป
อืม อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็ตามตารางที่ที่เราจัดเอาไว้
อืม
นอกจากที่เราจะกระจายไปตามที่เดิมๆที่ทำงานกับเรามานานแล้วหรือทำงานกับเรามาสักพักหนึ่งแล้วเรายังต้องแบบคอยให้จะจัดให้กับคนที่แบบรออยู่อีกกลุ่มหนึ่งด้วยอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกอาทิตย์แต่อาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือสองครั้งคือเราบอกไม่ได้อะค่ะเอาง่ายๆว่า
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ว่าวันนี้เขาจะได้อาหารเยอะหรือน้อยแค่ไหนหรือแบบไหนใช่ค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่เราทำงานด้วยในในในเชิงของผู้รับเนี่ยก็ต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะว่าไม่สามารถที่จะ
แบบไหนเท่าไรเออ อืม
กะเกณฑ์ได้
อ๋อ อะ อย่างน้อยเราก็มีส่วนหนึ่งที่จะไปสนับสนุนเขาได้อยู่
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
นอกเหนือจากการรับอาหารแล้วไปบริจาคอะค่ะเราอยากสร้าง awareness ตรงนี้ด้วยว่าปัญหาเหล่านี้ค่ะมันอยู่รอบตัวเรา
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่มันเห็นไม่ชัด
อืม
เพราะว่าปัญหาของ Food Waste อะค่ะจะเกิดเป็นก๊าซมีเทนขึ้นมาใช่ไหมคะตัวก๊าซมีเทนคงไม่มีใครเห็น
ใช่ อืม
มันเพราะมันลอยอยู่ในอากาศมันทำแต่สิ่งที่เราจะได้รับผลกระทบก็คือโลกร้อนขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องๆ อันนี้โดยตรงเลยเนาะ
โดยตรงใช่แต่เราไม่เห็นภาพ
จากจากพวกขยะอินทรีย์ทั้งหลาย พอเรามันหมักหมมไปเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
มันก็จะทำให้เกิดก๊าซมีเทนขึ้นมา
ใช่ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากก๊าซมีเทนแล้วมันมีปัญหาในเรื่องของมลภาวะอื่นๆเช่นน้ำเสีย
อืม ครับ
เมื่ออาหารทับถมกันเป็นจำนวนมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไอขยะเนี่ยน้ำขยะก็ไหลลงไปในคูคลองใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จะมีปัญหาของสัตว์พาหะตามมาอีก
อืม อืม
หนูแมลงสาบจิ้งจก
อา
ทั่วไปเลยอะค่ะ
เป็นแหล่งหมักหมมของเชื้อโรค
เชื้อโรคใช่ค่ะแต่ปัญหาเหล่านี้เราคิดว่ามันปกติ
อืม ใครที่อยากจะมาร่วมสนับสนุนกับ เอส โอ เอส เนี่ย เรามีหลักเกณฑ์ไหมครับว่า เขาจะต้องเป็นหน่วยงานที่ใหญ่นะ หรือจะต้องมีของเหลือประมาริ
อืม
ปริมาณขั้นต่ำเท่านี้นะ
อ๋อก็เราก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นบริษัทที่แบบใหญ่เท่านั้นหรือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบแบรนด์ใหญ่หรือเป็นโรงแรมที่แบบห้าดาวสี่ดาวเท่านั้นคือ condition ของเราก็คือว่าคุณส่งให้
หรือเป็นโรงแรมเออ ครับอืม
เอส โอ เอส อาหารเหล่านั้นต้องยังต้องมีคนเอาไปทานต่อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาหารยังต้องทานได้และก็ต้องถูกเก็บแบบถูกต้องเช่นถ้ามาเป็นเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะต้องทำยังไงมาเราก็จะบอกมีวิธีบอกเรามี Food Safety Specialist ด้วยคอยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของอาหาร
อืม อืม ครับ อืม ครับ
เราคิดว่ายังไม่ไม่เข้าใจกันมากในเรื่องของการบริจาคอาหารว่าถ้าบริจาคไปแล้วมันมีคนป่วยจะทำยังไง
อืมเขาต้องรับผิดชอบอีกเออ
เราต้องรับผิดชอบยังไงแล้วก็แล้วก็จะ ทำให้ชื่อเสียงเสียหายหรือเป่ล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วในต่างประเทศอะค่ะเขามีมามานานแล้วเป็นสิบสิบเป็นสิบปีฝรั่งเศสมีเป็นสิบปีจนกระทั่งพัฒนากลายเป็นกฎหมาย
ใช <clears throat> อืม
ที่ว่าเหลือต้องบริจาค
ครับ
ทิ้งไม่ได้ทิ้งผิดกฎหมายทิ้งชาร์จเงินแต่ว่า
อืม ครับ
เราของเราอะค่ะประเทศไทยยังไม่ยังไม่ถึงจุดนั้น
อืม
นะคะเราก็ต้องมีหน้าที่ทำความเข้าใจว่าอาหารที่ที่คุณบริจาคมาหนึ่งถ้าคุณบริจาคของที่ ที่ทานได้ความเสี่ยงมันต่ำอยู่แล้ว
อืม ที่ผ่านมาเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
อืมสำหรับตัวมูลนิธิเองอะค่ะเราเห็นว่า corporate หรือเอกชน หรือแม้กระทั่งกลุ่มโรงแรมก็ตามกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตก็ตาม
ครับ
หรือแม้กระทั่งกลุ่ม household เนี่ยค่ะกลุ่มคนอ่าผู้คนคนปกติที่อยู่บ้านเนี่ย
ครับ อา ๆ ๆ
เริ่มตระหนักมากขึ้น เริ่มอยากอย่างเช่น อย่างเช่นจะจัดอีเวนต์เนี่ยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงก็คือเราเห็นว่าเขาอยากจะทำ zero waste event
อืม
มากขึ้น
ครับ
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของกลุ่ม hospitality business คือโรงแรม ร้านอาหารว่ามีการนอกเหนือจากการบริจาคให้ เอส โอ เอส แล้วเนี่ยค่ะเขายังมี awareness คือ sustain มากขึ้น ใช้ของ local มากขึ้น
อืม
คำนึงถึงมากขึ้น นึกมากขึ้น
อืม
นะคะมากมีวิธีการจัดการ มีวิธีการรับมือที่จะไม่ให้เกิด
ครับ
food waste มากขึ้น พอเรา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 เริ่มเราเริ่มทำให้คนเข้าใจมากขึ้นว่าว่าการที่บริจาคอาหารให้กับให้กับองค์กรการกุศลนะคะ มันมีประโยชน์มากกว่าการที่ขายไม่หมด
อืม
เอาไปราดน้ำยา
อา
เหยียบทิ้งทุบทิ้งทำลายทิ้ง
ครับ อืม
อันนั้นน่ะมันมีค่าใช้จ่าย
นอกจากมีค่าใช้จ่ายแล้ว ไอ้สิ่งที่เราทำลายมันก็เรียกว่าขยะเลย
ใช่ค่ะพอเป็นขยะเสร็จไม่จบแค่การเป็นขยะเป็นพอจบ
<chuckles> เออ
ไปจบที่ไหนไปจบที่landfill ไปจบที่หลุมฝังกลบไปจบที่ที่
ใช่
pollution เผา
อืม
มีการเผาเกิดขึ้นและแน่นอนบางอย่าง มีการเข้าเครื่องทำลาย มีการอะไรก็ตามที่จะจะจะปล่อย
ครับ อืม
pollution ออกมา ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ช่วงท้ายปีนะคะพฤศจิกาจนมาถึงต้นเดือนกุมภาเรารับบริจาคไปแล้วกว่า สองจุดเก้า ล้านมื้อแล้วแน่นอน
อืม
ค่ะ ตกปริมาณต่อวันก็คือวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมถึง สองพัน กิโลกรัม
ก็ถือว่าเยอะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียว
เยอะเยอะมากๆ
แล้วนี่คือยัง cover ไม่หมด
อืม
ใช่ไหมคะกรุงเทพเราก็ยัง
ครับ
cover ไม่หมดเรายังไม่ได้ทำงานกับกับอีกหลายกลุ่มเลยฝ้ายคิดว่าเราทุกคนต้องเห็นปัญหาร่วมกันก่อนนะคะ
ครับ ใช่
ว่าปัญหาเราเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วนะคะในในในทั่วทุกภูมิภาคเลยของโลก
อืม
นะคะ ว่าเรามีอาหารจำนวนมาก แล้วเราก็ให้ค่าเขาน้อยค่ะสำหรับคนที่เข้าถึงได้นะคะ คือจ่ายกินไม่ถูกปากทิ้ง
อืม
หรือไปหลงกลไกการตลาด อย่างเช่นจะไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ทำ list ไปเนาะก็ไปเดินถึงไปเลือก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  แล้วก็
เฮ้ยอันนี้ลดราคา
แล้วก็ลดราคาอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งแต่จริงๆแล้วเราต้องการมันหรือเปล่า
ซื้อมาหน่อยแล้วกัน <chuckles> ต้องการหรือเปล่าอา
ใช่ไหมคะเราก็ไปไปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการ
ครับ
มันก็จะถูกเก็บเอาไว้อย่างนั้นนะคะจนเรามาเจออีกทีนึงว่ามันหมดอายุไปแล้ว
อืม ใช่
มันก็ถูกทิ้งไปนะคะ ในส่วนของ household อะค่ะฝ้ายคิดว่า การที่จะช่วยลด Food Waste หรือช่วยลดปัญหาขยะอาหารก็คือเราต้องมี aware
อืม
นะคะ เราต้องแบบช้อปปิ้งแบบมีสติค่ะ
เอาใจช่วยในอนาคตให้มีเอ่อโมเดลที่ยั่งยืนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าโครงการแบบนี้เนี่ยไม่อยากจะให้เป็นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นแค่ความรับผิดชอบของแค่ผู้ก่อตั้งแค่คนเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
แต่จริงๆแล้วอันนี้มันคือเรื่องของความรับผิดชอบของทุกๆคนในสังคม
ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะใช่
ทำในเมืองไทยเนี่ยมันควรจะเป็นความรับผิดชอบของคนไทยเราทุกๆคนเลยนะฮะ
อืม <chuckles> ค่ะ